มาแน่นะครับหยวนอาจจะกลายเป็นเงินสกุลสำรองเร็วกว่าที่คิดครับและนี่คือบทวิเคราะห์ของนักลงทุนระดับโลกนายเรดิโอฮะจะเป็นไงเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังครับ
I met you in the summer when you left it was cold.
สวัสดีทุกคนนะครับผมคิมครับคุณกับช่อง Kim Property Live นะครับที่มาพูดคุยกันถึงเรื่องเศรษฐกิจการเงินการลงทุนไปด้วยกันครับในวันนี้ผมขอนำบทวิเคราะห์หนึ่งนะครับจากสัมภาษณ์ของ Bloomberg นะนั่นคือนายเรดิโอครับหลายคนที่ไม่รู้จักเรนะครับก็คือนักลงทุนระดับโลกที่มีความมั่งคั่งอยู่ที่อันดับ 47 ของโลกนะครับและเป็นผู้จัดการกองทุน hedge fund ที่ขนาดใหญ่สุดในโลก Bridgewater นะครับโดยเลยออกมาบอกว่าให้จับตาให้ดีเลยครับว่าหยวนเนี่ยจะกลายเป็นเงินสกุลสำรองของโลกเร็วกว่าที่คิดครับจากการเติบโตของจีนท่ามกลางโควิดที่หลายๆประเทศเนี่ยต่างซบเซากันอย่างหนักหน่วงครับหากเรามองเรื่องของการเป็นเจ้าโลกเจ้ามหาอำนาจของโลกเนี่ยนะครับสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยนั่นคือการที่เงินของตัวเองเนี่ยเป็นเงินสกุลสำรองของประเทศครับเพราะว่าถ้าคุณเป็นเงินสกุลสำรองได้เมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยโอ้โห demand ความต้องการเงินสกุลของประเทศของคุณเนี่ยจะมหาศาลครับทำให้คุณสามารถพิมพ์เงินอัดฉีดเงิน หรือแบบว่าสามารถกู้เงินได้ราคาต่ำมากๆได้ของจากคนทั้งโลกเลยนะครับหากดูกราฟความเป็นมหาอำนาจโลกย้อนหลังเนี่ยนะครับมันก็เป็นช่วงที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยกับจีนเนี่ยเข้าใกล้กันมากขึ้นทุกทีครับ โดยจีนเนี่ยเริ่มหายใจรดต้นคออเมริกาแล้วครับ ดังนั้นเนี่ยความหวังที่จะกลายเป็น reserve currency หรือว่าเงินสกุลสำรองระหว่างประเทศเนี่ยนะครับยังไงจีนเอาแน่นอนครับ และคนนี้เนี่ยเริ่มที่จะคืบคลานมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆด้วยครับ หากเรามองประเทศต่างๆเนี่ยที่ค่าเงินเขาเนี่ยเป็นสกุลหลักของโลกอะครับมันก็มีความอ่อนแอบอบบางลงในช่วงนี้อย่างหนักหน่วงนะครับ อย่างเช่นอเมริกาเองก็ตามนะครับประเทศอังกฤษเองก็ตามหรือว่าทางยูโรโซนนะครับญี่ปุ่นครับซึ่งประเทศเหล่านี้เป็นประเทศที่เติบโตมาพักหนึ่งแล้วนะครับและมีการเติบโตที่ชะลอตัวนะไม่พอครับเกิดโครงสร้างปัญหาภายในอีกเยอะมากมายเลยครับและยิ่งไปกว่านั้นครับประเทศยักษ์ใหญ่เหล่านี้เนี่ยต่างโดนผลกระทบจากโควิดอย่างหนักหน่วงครับและ wave 2ไม่รู้ wave 2 wave 3เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะครับก็คือการเติบโตของผู้ติดเชื้อเนี่ยสูงขึ้นอย่างเยอะมากครับโดยเฉพาะสหรัฐอเมริกาเองก็ตามมีผู้ติดเชื้อพุ่งไปกว่า 10 ล้านรายแล้วครับซึ่งนี้ก็เป็นโจทย์ค่อนข้างใหญ่นะครับเพราะว่าตามคาดการณ์เนี่ยกะว่าปลายปีนี้จะหมดถูกไหมตอนนี้เนี่ยไม่หมดครับแถมยังจะลุกรามขึ้นอีกครับเราไม่รู้เลยว่าเฮ้ยการบานปลายครั้งนี้จะรามไปถึงปีหน้าปีต่อไปหรือ 2-3 ปีเลยด้วยซ้ำครับแถมผู้ติดเชื้อรายใหม่แต่ละวันเนี่ยก็พุ่งเป็นหลักแสนแล้วครับดังนั้นเนี่ยเราก็เลยมองภาพว่าเฮ้ยถ้าโควิดมันลากยาวไปเรื่อยๆขนาดนี้นี่นะครับประเทศกลุ่มหลักๆพวกนี้ก็จะยิ่งอ่อนแออ่อนแอไปเรื่อยๆครับไม่รู้ว่าจะยากยาวไปกี่ปีที่ผมบอกไปข้างต้นนะครับซึ่งเหตุการณ์พวกนี้มันเกิดขึ้นทั่วโลกนะครับยุโรปเองก็ไม่รอดฝรั่งเศสเยอรมันเองก็ติดเหมือนกันครับซึ่งมันทำให้พวก GDP ต่างๆเช่นอเมริกาเนี่ยก็ตกฮวบลงไปเลยนะครับตกหัวปักหัวปั๊มถึงแม้จะฟื้นมาได้หน่อยแต่มันยังไม่กลับไปถึงจุดเดิมครับรวมไปถึงตัวเลขการว่างงานนะครับก็ค่อนข้างสูงขึ้นมากๆเลยนะครับถึงแม้จะไม่เท่าจุดพีคแล้วแต่ว่าก็ยังสูงมากขึ้นอยู่ดีครับและทั้งหมดเนี่ยมันก็ทำให้ค่าเงินสกุลเขาเนี่ยอ่อนแอลงไปเรื่อยๆครับคุณต้อง get ก่อนนะว่าตอนนี้เนี่ยเงินสกุลของโลกเนี่ยเขาไม่ได้ผูกกับทองคำเหมือนเมื่อก่อนอีกต่อไปแล้วนะครับแต่สิ่งที่เขาผูกก็คืออะไรครับผูกเรื่องของการเก็บภาษีนะครับหนี้สินบ้านต่างๆของคนอเมริกานะครับคุณจะเห็นว่าถ้าคนในประเทศเนี่ยแข็งแรงนะเศรษฐกิจดีเนี่ยเก็บภาษีได้จ่ายเงินค่าบ้านค่าหนี้ต่างๆทุกอย่างดีหมดเลยนะครับค่าเงินของเขาเนี่ยก็ยังคงอยู่มีความน่าเชื่อถือ สามารถจ่ายหนี้ได้พอเห็นภาพใช่ไหมครับแต่กลับกันครับถ้าวันนี้เนี่ยเศรษฐกิจในประเทศอ่อนแอหรือพังลงเนี่ยหรือว่าคนตกงานเนี่ยครับและภาษีจะเอามาจากตรงไหนนะครับเห็นภาพใช่ไหมครับดังนั้นค่าเงินสกุลต่างๆของโลกเนี่ยทั้งอเมริกาเองหรือยุโรปเองก็ตามเนี่ยต่างถูกตั้งคำถามว่าเฮ้ยมันอ่อนแอลงหรือเปล่าความเสี่ยงมันเพิ่มขึ้นหรือเปล่าครับแต่พอกลับมามองในจีนครับทาง IMF บอกว่าจีนอาจจะเป็นประเทศเดียวนะครับที่เติบโตท่ามกลางปี 2020 ขณะที่โควิดเนี่ยระบาดหนักขนาดนี้ครับนั้นกำลังจะบอกว่าอะไรครับบอกว่าเฮ้ยในขณะที่ประเทศมหาอำนาจต่างๆต่างบอบช้ำ GDP หดตัวร่วงการจ้างงานเนี่ยก็แบบนะฮะติดลบนะครับแต่จีนกลับเป็นประเทศหนึ่งที่เติบโตขึ้นท่ามกลางวิกฤตครับกล่าวก็คือก่อนหน้านี้นี่นะครับจีนเองเนี่ยก็ค่อยๆคืบคลานเข้ามาชิงตำแหน่งชิงอำนาจทางด้าน politics โลกอยู่แล้วนะครับด้านเศรษฐกิจด้วยนะครับแต่มาวันนี้เนี่ยนะครับจีนยิ่งเข้มแข็งไปกว่านั้นท่ามกลางการอ่อนแอของประเทศมหาอำนาจขั้วโลกเก่าครับและอีกตัวเลขหนึ่งที่สำคัญนะครับนั่นคือประเทศมหาอำนาจใหญ่ๆขั้วโลกเก่าเนี่ยนะครับต่างมีอัตราดอกเบี้ยที่ค่อนข้างต่ำเตี้ยเรียดินครับนั่นคือเข้าใกล้ศูนย์บางประเทศเนี่ยติดลบไปแล้วนะครับอย่างล่าสุดนี่นะครับออสเตรเลียเองก็ประกาศลดอัตราดอกเบี้ยจาก 0.25% เหลือ 0.1% นะครับในเขตยุโรปเองก็โอ้โหเข้าใกล้ศูนย์บางที่ติดลบไปแล้วนะครับสหรัฐนะครับก็มีผลตอบแทนทางพันธบัตรเนี่ยต่ำมากๆนั่นคือ 0.82 ครับมันจะถูกตั้งคำถามตรงที่ว่าเอ้าวันนี้เนี่ยดอกเบี้ยอเมริกาต่ำขนาดนี้หรือยุโรปต่ำขนาดนี้เนี่ยดอกเบี้ยต่ำหมายความว่าความเสี่ยงน้อยเห็นภาพไหมครับยิ่งความเสี่ยงน้อยก็ผลตอบแทนน้อยเป็นเรื่องธรรมดาถ้าความเสี่ยงสูงผลตอบแทนก็ต้องสูงครับแต่มาวันนี้เอาจริงเหรอที่ดอกเบี้ยมันต่ำลงไปเรื่อยๆแต่ความเสี่ยงในเรื่องของโควิดเรื่องของประชากรกลับดูจะเพิ่มขึ้นซะด้วยซ้ำครับในขณะที่อังกฤษเองก็ทำการ QE นะครับพิมพ์เงินเข้าระบบกว่า 150,000 ล้านปอนด์นะหรือประมาณ 200,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐครับความอ่อนแอเชิงเศรษฐกิจเชิงการเงินมันมากขึ้นเรื่อยๆแต่ผลตอบแทนผลิตกับต่ำเตี้ยเรียดินถึงติดลบเลยนะครับดังนั้นเราถามว่าถ้ามองในจีนเนี่ยนะครับแล้วจีนนะผลตอบแทนพันธบัตรมันน่าดึงดูดแค่ไหนครับตอนนี้ผลตอบแทนพันธบัตรของจีนเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 3.22% ครับนั่นหมายความว่ามากกว่าสหรัฐอเมริกาถึง 4 เท่าด้วยกันนะครับผลตอบแทนมากกว่า 4 เท่าคำถามคือแล้วความเสี่ยงตอนนี้เนี่ยคุณคิดว่าจีนกับอเมริกาใครเสี่ยงกว่ากันครับผมอาจบอกว่าจีนก็อาจจะใช่แต่ว่ามันมากกว่าถึง 4 เท่าเลยเหรอคือมันก็คงไม่ถึงขนาดนั้นนึกภาพออกไหมครับเลจึงบอกนะครับว่ามันเกิดความไม่สมดุลด้านระบบเกิดขึ้นครับทำไมล่ะประเทศที่ความเสี่ยงต่ำแต่มีดอกเบี้ยที่สูงอย่างนี้เนี่ยมันก็จะดึงดูดเม็ดเงินเข้ามาตามช่องทางนั้นเห็นภาพใช่ไหมครับและเลบอกเลยว่าถ้าวันนี้เนี่ยนะครับการที่มีคนต้องการถือพันธบัตรรัฐบาลของประเทศจีนหมายความว่าเขากำลังต้องการเงินหยวนเงินของจีนนั่นเองครับปริมาณเงินหยวนเข้าไประบบมากๆเนี่ยนะครับเขาก็จะสามารถที่กลายเป็นเงินทุนสำรองของโลกได้ไวกว่าที่คิดครับและเลยังทิ้งท้ายไว้อีกนะครับว่า currency is bond bond is currency ครับนั่นคือถ้ามีบอนด์ออกมาเยอะๆคนต้องการออกมาเยอะๆเนี่ยนั่นคือเงินสกุลของจีนนะครับนั่นคือ currency นั่นเองครับและเหมือนกันครับถ้าเป็น currency ออกมาเยอะๆเนี่ยนะครับเบื้องหลังมันก็คือบอนด์นั่นเองครับจากรายงานล่าสุดนะครับแบงก์ชาติจีนเนี่ยลดสัดส่วนการสำรองความเสี่ยงสกุลเงินต่างประเทศเหลือ 0% มีผลวันนี้แล้วนะครับซึ่งก่อนหน้านี้อยู่ที่ 20% นะครับหลังจากการประกาศเนี่ยก็ทำให้ค่าเงินหยวนของจีนแข็งขึ้น 1.4% เลยครับและแข็งขึ้นมากสุดในรอบ 13 ปีครับหนึ่งในเงื่อนไขนะครับถ้าอยากให้เงินตัวเองเนี่ยเป็นเงินสกุลสำรองระหว่างประเทศนะครับคุณต้องทำการบริโภคภายในหรือว่าเน้นการนำเข้าสินค้าให้ค่าเงินของคุณแข็งครับเหมือนในช่วงอเมริกาเมื่อก่อนนี้นะครับแต่จริงเนี่ยก็มีนโยบายนะครับในการทำให้เกิดการบริโภคภายในหรือการนำเข้าของเป็นประเทศผู้บริโภคแทนที่เป็นประเทศส่งออกแล้วครับเพราะถ้าเงินแข็งมากๆมันก็ส่งออกไม่เหมาะอยู่แล้วนะครับมันก็ต้องบริโภคจากภายในเป็นหลักนะครับซึ่งจริงเนี่ยไม่มีตลาดไหนที่บริโภคภายในเหมาะเท่าจีนอีกแล้วนะครับเพราะประชากรเนี่ยมากที่สุดนะครับโดยจีนเนี่ยมีประชากร 1,400 ล้านคนนะครับและเป็นชนชั้นกลางกว่า 400 ล้านคนเลยครับที่มีกำลังในการบริโภคอย่างหนักครับซึ่งเป็นตลาดที่มีศักยภาพมากๆเลยนะครับและคาดการณ์ว่า 10 ปีข้างหน้านี้ก็จะยิ่งมีการนำเข้าสินค้าได้มากถึง 22 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐต่อปีเลยครับซึ่งตัวเลเองเขาก็มองว่าโลกทั้งโลกเนี่ยต่างมองจีนต่ำไปนะครับให้น้ำหนักกับจีนต่ำไปนะครับซึ่งโอ้โหขนาดนี้เนี่ยไม่ธรรมดาแล้วนะฮะและซึ่งเรเองเนี่ยก็กระจายพอร์ตลงทุนเนี่ยเข้าสู่ประเทศจีนด้วยนะครับก็มีสัดส่วนที่มีนัยสำคัญเลยครับก็เรียกว่าทั้ง1คือกระจายความเสี่ยงและ2คืออาจจะเดิมพันในฝั่งจีนด้วยครับมาสรุปคลิปนี้กันนะครับเรเนี่ยเขาก็บอกว่านะฮะตอนนี้เนี่ยหยวนเนี่ยอาจจะเป็นเงินสกุลสำรองไวกว่าที่คาดครับเนื่องจากการเติบโตของประเทศจีนที่เติบโตอย่างรวดเร็วมาโดยตลอดนะครับซึ่งต่อให้ไม่เกิดอะไรขึ้นเนี่ยวันวันนึงเนี่ยจีนก็ต้องขึ้นหน้าถึงเศรษฐกิจเนี่ยขึ้นแซงหน้าอเมริกาอยู่ดีครับแต่หลังจากการมาของโควิดนี่ครับยิ่งทำให้ชัดเจนยิ่งขึ้นนั่นก็คือประเทศต่างๆเนี่ยต่างอ่อนแอลงอย่างหนักหน่วงก็ต้องพิมพ์เงินต้องลดดอกเบี้ยต้องกระตุ้นเศรษฐกิจมีหนี้เพิ่มขึ้นมหาศาลนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เองเขาก็ชะลอตัวมานานแล้วเห็นภาพไหมครับแต่ครั้งนี้เนี่ย ดำดิ่งไปมากกว่าเดิมครับแต่กับการเนี่ยจีนกลับเติบโตขึ้นซึ่งประเทศเดียวที่เติบโตขึ้นในช่วงเวลาโควิดด้วยซ้ำควบคุมโควิดได้อย่างดีครับจนมีหลายคนแซวว่าโอ้ยจีนเป็นคนปล่อยไวรัสหรือเปล่าอะไรแบบนี้เลยนะครับด้านการเติบโตที่สูงขนาดนี้เนี่ยแล้วก็ความเสี่ยงเรื่องของโควิดเนี่ยลดน้อยลงไปเยอะเนี่ยนะครับก็ได้เป็นตัวเลือกหนึ่งที่เฮ้ยน่าจะมาน่าจะทะยานในช่วงนี้ได้นะครับอยากให้เห็นภาพก่อนนะครับอย่างนี้ฮะว่าเงินสกุลสำรองระหว่างประเทศเนี่ยนะครับหรือว่า reserve currency เนี่ยซึ่งในตลาดเนี่ยมันก็มีตัวเลือกอยู่นะครับอย่างเช่นอเมริกาเอง US ดอลลาร์นะครับ Japanese yen นะครับอยู่ยูโรเองก็ตามเนี่ยนะครับแต่เห็นภาพไหมครับว่าถ้าเนี่ยนะครับพวกนี้อ่อนแอลงเนี่ยนะครับจริงอยู่ต่อให้จีนอยู่เฉยๆนะไม่กระทบอะไรมากเนี่ยเขาก็ยังดูน่าดึงดูดนะครับเมื่อเทียบกับเงินสกุลอื่นๆอยู่ดีครับอาจจะไม่ใช่เบอร์หนึ่งแต่ก็เป็นตัวเลือกหนึ่งที่สำคัญและโดดเด่นขึ้นมาในสถานการณ์วิกฤตเห็นภาพใช่ไหมครับและทางกลับกันครับผลตอบแทนพันธบัตรของจีนเนี่ยสูงมากๆถึง 3.22% ครับถ้าเทียบกับความเสี่ยงความอ่อนแอแล้วเนี่ยเฮ้ยมันน่าดึงดูดขนาดนั้นนะครับในต่างประเทศอื่นๆเช่นอเมริกาอยู่ที่ 0.82 เองอ่ะคือน้อยกว่าถึง 4 เท่านะครับดังนั้นก็เป็นไปได้ว่าจะมีเม็ดเงินขนาดใหญ่ของนักลงทุนเนี่ยเลือกที่เข้าไปถือพันธบัตรของจีนมากกว่านะครับเพราะว่าความเสี่ยงเองก็ต่ำนะครับบวกกับผลตอบแทนก็ค่อนข้างสูงครับและยิ่งมี demand ตรงนี้ปุ๊บหมายความว่าเขาต้องการเงินหยวนนะครับและเลก็พูดอีกว่า the bond is currency และ currency is the bond นะครับและนี่จึงเป็นเหตุที่เรบอกว่าหยวนอาจจะเป็นเงินสกุลสำรองไวกว่าที่คิดนะครับแล้วคุณคิดเห็นกันว่าอย่างไรคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับฟังแล้วใช้วิจารณญาณกันด้วยเนาะขอบคุณที่คุณนั่งฟังจนจบนะคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Kim Property ด้วยนะฮะและอย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้คนที่คุณรักครับเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
I met you in the summer.
When you left, it was cold. Said we loved one.